สวัสดีนะ <laughs> มาดูวันนี้ตอนเช้าพาพี่คิดไปฉีดวัคซีนที่ในเมืองนะที่ได้ในเมืองไม่ได้แถวบ้านเพราะว่าหนึ่งเขามันยังไม่ถึงเวลาที่กลุ่มอายุพี่คิดต้องฉีด สองก็คือ คนที่แบบยังไม่ถึงกลุ่มเวลาแต่คุณอยากฉีดอะ แล้วเวลาคุณจะ กระโดดเข้าไปในช่วงเวลา ที่ไม่ใช่ของคุณอะคุณต้องยอมรับว่าอาจจะไม่มีวัคซีนแถวบ้านเหลือ ซึ่งคุณอาจจะแบบต้องไป จังหวัดเขาเรียกว่าอะไรนะคอมมูนข้างๆเทศบาลข้างๆอย่างนี้เนาะ แล้ววันนี้ก็พาพี่คิดไปฉีดวัคซีนมาใช่ไหม ก็เลยไปแวะ ikea นิดหน่อย พอหลังจาก ikea ก็ไปแวะลีเดลไปแวะร้านแขกแล้วก็ แวะอีกาแถวบ้าน <laughs> เอ้ยแล้วก็ รอไปหาเอาแม่ย่าไปส่งที่หมอฟันแล้วก็ระหว่างนั้นไป เยี่ยมพ่อปู่ด้วย มาดู ikea ก่อนดีกว่า ซื้ออันนี้มา จะเอามาไว้ในห้องครัวนะอันนี้เป็น เขาเรียกว่าที่ใส่น้ำยาล้างมือ คือไม่ชอบแก้วไม่ชอบเป็นแก้วเดี๋ยวตกแต่งนู่นนี่นั่นแล้วไอ้ที่เป็นแก้วก็มีแต่สวยๆแล้วก็ราคาดีแล้วก็ไปเปิดเจอของ ikea หรือว่า อีเกีย เขามีแบบนี้ซึ่งเข้ากับไม้ <laughs> ห้องครัวที่เป็นไม้ก็เลยว่าเดี๋ยวจะเอามาใส่ น้ำยาล้างมือ ในห้องครัว แล้วได้ ต้นไม้มากระถางที่จริงมันถูกนะกระถางละแค่20เองแต่เอามาแค่กระถางเดียวเพราะว่าไม่รู้อ่ะเดี๋ยวตาย ลองดูก่อนว่ารอดไหมถ้า รอดแบบ พลูด่างอะไรพวกเนี้ยค่อย ไปหาเพิ่มเนาะ แล้วก็ได้อันนี้มานะ ว่าจะไปไว้ในห้องอาบน้ำห้องน้ำอันนี้อันละ59หรือ49เนี่ยแหละ แล้วก็อีกอันหนึ่ง เดี๋ยวแกะอันนี้ออกก่อน แกะป้าย ikea ออกก่อน สีขาวเพราะว่าห้องน้ำเป็นสีฟ้าอ่อนแบบว่าฟ้าแบบเหมือนจะเก่าแล้ว ก็เลยซื้อ สีขาวมา ขาตั้งไม่ค่อยต้องอยู่เลยอะ โอเค อันนี้นะ แล้วก็อีกอันนึง โอ้ ขาตั้งจะร่วงค่ะ โอเค ขาตั้งกล้อง แล้วก็อีกอันนึงเป็นอันนี้ ที่ใส่ เรียกว่าอะไรนะ ที่ใส่แปรงสีฟัน ยาสีฟัน อะไรอย่างเงี้ยเนาะ อันเก่ามันถูกไง แล้วก็ใช้ตั้งแต่ย้ายบ้านมาใช่ไหม ก็เลยอยากได้ ที่แบบดูเรียบๆหน่อยนึง เพราะว่าห้องน้ำมันเก่าไง แล้วแบบ ห้องน้ำแบบเหมือนเป็นห้องน้ำเก่า ตั้งแต่บ้านหลังนี้มีมาเหมือนไม่ได้เรโนเวทอะไร หรือว่าเหมือนเรโนเวทที่แบบ นานมาแล้ว ก็เลยอยากได้อะไร ใหม่ๆหน่อย อุ๊ย สีขาวด้วยจะได้เข้าชุดกันและอีกอย่างบอกแล้วว่าไม่ชอบเป็นแก้วเนาะ คือเป็นแก้วมันก็สวยแหละ มันก็ดูไฮโซดูสวย เพราะว่ามีแบบหลายลวดลายมาก แล้วราคามันก็มีทั้งถูกและแพง แต่ เป็นคนซุ่มซ่ามไปแล้วไง ถ้าใช้พวกเป็นแก้วอะตกมานี่คือแตกแล้วก็เสียดายตังค์ด้วยใช่ไหม อันนี้เป็นอลูมิเนียม แล้วไอ้ตัวนั้นก็เป็นไม้ แล้วข้างในเป็นพลาสติกไง อย่างเงี้ยก็โอเค อันนี้ไว้ห้องน้ำ แล้วก็ได้ ที่จริงอ่ะ ไม่ค่อยชอบดอกไม้ปลอมนะ เพราะว่า แต่ตัวเองก็เลี้ยงดอกไม้จริงไม่รอด ก็ได้แบบนี้มา อันนี้เหมือนจะ59นะ ก็กะว่าจะไว้ในห้องน้ำให้มี สีเขียวหน่อย ทุกครั้งไม่อยากได้อะไรในห้องน้ำเพราะมันดูแบบรกหูรกตา เดี๋ยวจะลองเอาไปไว้ในห้องน้ำ แล้วก็ได้ แบบนี้มา เดี๋ยวจะให้พี่คิดเจาะรูให้2รู ไม่งั้นก็จะเจาะเองแล้วก็จะแขวนฝาผนัง เพราะว่าเข้ากันด้วย อันนี้เหมือนกระถางละแค่5โครนูเองนะ เดี๋ยวดูก่อนสิว่า5โครนูจริงไหม ใบบินอยู่ไหนไม่รู้อะ เหมือนจะ5โครนูนะ แต่ต้องดูก่อนว่ามัน5โครนูจริงไหม เพราะว่าไม่ได้อ่านละเอียดมากมายเนาะ เดี๋ยวก็จะเป็นแบบนี้ใช่ปะ แล้วก็จะ เหมือนแขวนฝาผนังห้องน้ำ2ต้นเนาะ โอเค ก็โอเคนะ ห้องน้ำของอีฉัน นานๆทีซื้ออะไรนะ เพราะว่างก แล้วก็ไปเห็นมันถูกดี เพราะว่า ตัวเองอ่ะได้กระทะมาไม่แน่ใจว่าของ ikea หรือว่าของ Rusta หรือว่า Jysk เนี่ยแหละ แล้วได้มาราคาถูกอ่ะ ไม่เกิน100หรอก แล้วก็แล้วแต่นั้นอ่ะ มันแบบเรียกว่าอะไรอ่ะ บางครั้งอ่ะ ถ้ามาตรฐานไม่ดีอ่ะ ใช้ไปแล้วมันจะแบบเหมือน มันจะไม่เรียบอ่ะนึกออกปะตรงนี้มันจะไม่เรียบแล้ว แล้วเวลาใช้เตาไฟฟ้าที่เป็นแบบ หน้าจอแบบ เลดเหรอ เตาไฟฟ้าแล้วแบบ ถ้าสมมติอ่ะ มันแบบไม่เรียบใช่ป่ะพื้นตรงนี้ไม่เรียบหรือแบบตะปุ่มตะป่ำหรือว่านูนอะไรอย่างเงี้ย มันจะเห็นได้เลยว่า ไฟอ่ะจะแบบไม่ค่อยเข้าหรอก เพราะว่ามันเป็นเหมือนเซนเซอร์ใช่ป่ะ มันอ่านว่าตูดอยู่ไหน ก็เลยซื้ออันนี้เพราะเห็นมันราคาถูกพอดีไง59หรือว่า49เนี่ยแหละ พอเห็นแบบโอ้ราคาถูกใจก็เลยเอามาเลย เดี๋ยวจะทิ้งอันเก่า ไหนๆก็ไหนๆแล้วมาดูเนี่ย ตูดก็คือล้างเครื่องล้างจานตลอดใช่ปะ ใส่ก็ ใกล้เคียงกันแหละมั้ง คือเออใช่ ซื้อที่ไหนวะสองสอง ไม่ใช่อีเกียน่าเป็นยีสหรือว่า รูซ่ามั้ง แบบคือแบบมันไม่ค่อยนูนมันนูนตรงกลางอะ คือแบบเห็นเลยแบบ ไม่เป็นไรอันใหม่ก็ดีกว่า เนาะ อันใหม่ดีกว่า ก็ได้อันนี้มา เฮ้ย อันนี้เท่าไหร่วะ อันนี้ก็เหมือน59หรือว่า49นั่นแหละปึ๊บ ขนาดกำลังพอดีเลย แบบว่า ขนาดเล็กๆก็ต้มไข่ใช่ไหม แล้วก็ ขนาดกลางจะมีเป็นเทฟลอนสีแดงที่ได้วันคริสต์มาสเป็นของขวัญวันคริสต์มาสจากแม่ย่ามา แล้วอันนั้นอ่ะมันสูงไป แบบนี้เป็นขนาดที่แบบ ทำกับข้าวกินคนเดียวกำลังพอเลย เดี๋ยวจะพาไปดู นี่ไง วางอยู่บนเตา เห็นไหม มันก็ใกล้เคียงกันนี่หว่า ใช่ อันนี้มันสูง มันสูงไปหนาไปหน่อยนึง แบบนี้กำลัง โอเคเลย ได้ราคาถูกเหมือนกัน เนสก็ดิสกัสสิ แล้วก็มีคู่มือการใช้ด้วยนะ ทิ้งไป <laughs> คู่มือการใช้ ใช้เป็น ใช้เป็น แล้วก็ โอ้ยนอ แล้วก็อะไรนะ มาดูอีกว่ามีอีอย่างนอ ค่อยซื้ออะไรมาค่อยซื้อแต่อีเคย่านี่ก็หมดไปประมาณ550เนาะก็คิดว่าเดือนนี้ก็ไม่ต้องช้อปปิ้งอะไรแล้วเพราะว่า <laughs> ช้อปปิ้งเยอะแล้วตั้งแต่ต้นเดือน ก็ได้อันนี้มา <laughs> ไม่ใช่เสื่อนะ ได้ที่วางบนโต๊ะอะที่ปูโต๊ะ ที่ไว้ตรงกลางอะ เป็นแบบไม้ๆก็เข้ากับห้องครัวอีกแล้ว แล้วเห็นว่ามันลดราคาพอดี ถูกกว่าเดิมไป10โคน ก็ราคาพอๆกันนะ เหมือนจะ59ประมาณเนี้ย ไม่เกิน60โอ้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  <laughs> ยาวไหม ยาวมากเลยซับ ดีจังเลย เดี๋ยวไปวางไว้บนโต๊ะก่อน ดีขนาดแบบ ยาวดีเพราะโต๊ะเรายาว เดี๋ยวไปปิดบน อันนี้ก็เหมือนซักไปรอบหนึ่งแล้วนะ ว่า ใช้เพิ่งซื้อมาใช่ไหมไม่ถึงเดือนแล้วสกปรกก็ซักไปรอบหนึ่งแล้วก็รีดไปรอบนึง แบบนี้ก็ดีไม่ต้องรีด หอมแบบกลิ่นเสื่อประเทศไทยเลย โอ้
Can't stå. Can't stå. En spritflaska försvann då.
ฮะ
En spritflaska.
อะไรสักอย่าง
Sprit.
อาหารแดงไง สวยไหมคะ มาแล้วก็นี่ไงฟลัสนะเอาไป
Här kommer den också.
พาไปกินไปซื้อเหล้า แต่ใส่ถุงนี้มานะ เหล้า1ขวดแล้วก็เบียร์2กระป๋อง แล้วก็พนักงานบอกว่าขอดูบัตรประชาชนหน่อยสิ ตอนที่เดินเข้าร้านก็นะนางเดินมาดู นางคิดว่าพี่ซิพา เด็กมาซื้อเหล้า แต่ไม่ใช่หรอกฝรั่งอ่ะ ก็เหมือนเราแบบว่าเรา เดาอายุฝรั่งไม่ออก เขาเดาอายุคนเอเชียออกยากมาก เดากันไม่ถูก แต่รถ ไม่ใช่เราหน้าเด็กอะไรนะ คือฝรั่งเราไม่ออก เออไปซื้อนี้มา2ขวด25เป็น green เอ้ยเป็น ชารสผลไม้จ้างงว่าเอากล้วยมาไง แล้วก็พี่คิด ดื่มชารสอะไรรู้ไหมรสบลูเบอรี่ ผสมยังไงวะ แต่มัน แล้วก็ซื้อเขาเรียกว่าอะไรวะ เรียกว่าอะไรอะ อะโลเวล่า ว่านหางจระเข้ไป2ขวด ก็คือ2ขวด25เนาะ เวลาอยู่ในรถอะไปข้างนอกบ้าน มันก็ต้องซื้อน้ำกินเนาะ บางครั้ง แล้วก็ อ้าว ikea หมดยัง ikea ยังไม่หมด ได้ขวดโหลมา แต่ก่อนอะตัดสินใจนะเวลาจะซื้อขวดโหลเยอะๆ อันนี้ก็ซื้อมา4อัน ขวดละ20เพราะว่า คิดว่าเรารีไซเคิลก็ได้ไง เพราะว่าเราก็มีพวกแบบขวดมายองเนส ขวดเขาเรียกว่าอะไรที่เป็นกระป๋องอะ แบบ มันจะเป็นขวดแก้วใช่ป่ะ เวลาซื้อมายองเนสก็เป็นขวดแก้วก็มีเป็นหลอดก็มี ส่วนใหญ่ก็จะมีขวดแก้ว ขวดแบบว่าส่วนใหญ่สวีเดนขายขวดเป็นแก้วเยอะ อย่างของดองที่แบบสำเร็จรูป แตงกวาดองอะไรเงี้ยก็เป็นขวดแก้วมา แล้วเราก็เก็บไว้เป็นรีไซเคิล แต่เก็บไว้ในจำนวนที่พอเพียงนะ ไม่ได้เก็บไว้เยอะแบบ สัก5อันอะไรอย่างเงี้ยเนาะแบบเก็บเอาไว้ แต่แบบ เก็บไว้น้อยไง ครั้งล่าสุดเก็บไว้น้อยเกิน แล้วแบบ เมื่อวานทำกิมจิ แล้วกิมจิไม่มีโหลเก็บ ดีนะที่มี กล่องข้าวที่เป็นแก้ว ก็เลยเอากล่องข้าวที่เป็นแก้วใส่กิมจิ ดองกิมจิ ซื้อมา4ขวด ขวดละ20ต้องเอาไปล้างก่อนนะคะ เอามามันจะดิส ขนม ไม่กินข้าวเหรอ ก็จะเห็นว่าพี่คิดกินขนมแล้ว แดนแดมินฟาวริต ได้ขนมจากลีเดลเนาะ ชอบเวลาเขาขาย4อัน20อ่ะ มันจะเป็นราคาดีมาก อ๋อมันจะสวิชที่เลิฟเนี่ย แล้วก็ซื้อสาหร่ายพวงองุ่นมา เหมือนจะ100หรือว่า150เนี่ยแหละ ต้องเอาไปแช่น้ำ จะลองกินครั้งแรกในชีวิตนะ เพราะว่าไม่ได้อยู่ประเทศไทยใช่ไหมล่ะ เวลาหากินก็ยากหน่อย อันนี้น่า ถ้าคิดเป็นเงินไทยก็ไม่400ก็500บาท ซึ่ง100กรัม เดี๋ยวมาใส่น้ำกัน อันนี้ import จากฟิลิปปินส์นะคะ น่าจะใช่เพราะนางเป็นคนฟิลิปปินส์แล้วนางก็สั่งมาจากฟิลิปปินส์น่ะ เอ้ยเวียดนาม Product of เวียดนามจ้า แล้วก็อีหยังเนาะ อันนี้อะไรอ่ะพี่ใหญ่เอาไป ชุบ น้ำที่เหลือ กินน้ำเปล่าเนี่ย กินบลูเบอร์รี่ไง
Ja.
แล้วก็มีอะไรอีกนะอะโลเวล่า น้ำเปล่ากินไม่หมด มาดูอ๋อแล้วก็นี่ไงได้กะหล่ำมาจะทำปอเปี๊ยะแล้วก็แครอทจะทำปอเปี๊ยะจ้ะ เก็บขยะทิ้งก่อนสิ อันนี้อีหยัง ขนมที่เหลือ ยังไม่ได้กินข้าว หิวข้าวบ่าย 2ละ แต่กินขนมไปละ กล้วยว่าจะทอดกล้วยแต่มันเหลืองเหลือเกินไม่เจอกล้วยอ่ะเขียวเลยเบื่อ
Oh my God.
แล้วก็เดินเข้า คูปนะ จะไปดูกล้วยไม่มีกล้วยก็เลย แก้เกอร์ก็เลยซื้ออันนี้มา ช็อกโกแลต เห็นอีก้ากำลังราคาโปรโมชั่นเลยไม่ได้ดู โปรโมชั่นประจำสัปดาห์ไง25 โครนนู่น25ครึ่งโล25หน้าร้อนอ่ะจะมี เชอร์รี่ มาขาย ราคาถูก อาจจะแบบ สัปดาห์เดียวต่อปีอ่ะ อ๋ออันนี้คือมัฟฟินแล้วก็มัฟฟินอันใหญ่เอาไปให้พ่อ มัฟฟินอันเล็กลืม เอามาด้วย วันนี้พ่อนอนพักผ่อนหลังอาหารเที่ยงอยู่บนเตียงไงก็เลย ไม่ได้ฝีก้าพ่อ อันนี้4 อัน 22ที่ครู อันนี้อันละ5ที่ลิเดล โอ๊ย พับถุงก่อน แล้วก็ได้พริกมาไปดูราคาพริกนั่นแหละ แล้ววันนี้วันจันทร์ส่วนใหญ่มันของสดเขาจะมาพุธหรือพฤหัสใช่ปะ แล้ว ก็คือถ้ามันไปวันจันทร์ แน่นอนของสดก็คือค้างจากสัปดาห์ที่แล้ว วันนี้ตัดใจซื้อทุกครั้งอะ พริกอะพริกสีเขียวอะ จะโลละแค่78 89 <coughs> ที่ซื้อครั้งล่าสุดปีที่แล้วนะ ปีเนี้ย150 อันนี้พริกเขียว ก็เลยเอามาแค่นี้ <coughs> แล้วพริกแดงทุกครั้งนะ 180 199 190 อันนี้210ร้านแขก แล้วมันไม่สวยด้วย ว่ามันเหี่ยว มันจะมีแบบลูกเน่าอยู่ ไม่มีเวลาเลือกไง คิดว่าอีฉันจะไม่ซื้ออะไรแล้วนะ เพราะว่า เออใช่ เดี๋ยวเอาขนมตาลไปฝาก ป้าแนนซี่ ขนมอันนี้ฉันก็อยากกิน ซื้อขนมมาไงเนี่ย <laughs> ถูกเพราะว่า อย่าง Village อุ้ย Village บางสาขาแล้วก็ Lidl อะ เขาจะขายขนมแบบเนี้ย เขาเรียกว่า fikabröd เนาะ fika คือวัฒนธรรมจิบกาแฟใช่ป่ะ bröd ก็คือพวกขนมปังที่แบบ ขนมปังอะ bröd อะถ้าเขาเรียกว่า fikabröd ก็คือ ขนมปังที่แบบสามารถมาจิบกับกาแฟได้ อาจจะมีรสหวานหรือว่าไม่หวานก็ได้ อร่อย เวลา3 โมงแล้วเนี่ย ยังไม่ได้ทำอะไรเลยวันเนี้ย ออกมาจากในเมือง ซื้อของ โอเค เดี๋ยวไปทำอะไรก่อน